พี่เอก พี่เอก
อยู่นี่ไง
อยู่ไหนอยู่เนี่ยอยู่ไหน
อยู่หน้าบ้านขนมปังอ่ะ
ขนมปังอะไร
นี่อยู่นี่
โอ้ขนมปังขิงเหรอ มาทำอะไรตรงนี้อ่ะ
ครั้งที่แล้วเหมือนหาแล้วยังไม่ครบอ่ะขาดขาดไงไม่รู้อ่ะ
ขาดขาดเกินเกินเหรอจำได้ว่าคราวที่แล้วอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยสงสัยอ่ะสงสัยอันเนี้ยพี่เอกสงสัย
อืม
สงสัยอันเนี้ย เห็นเพื่อนบอกว่าต้องรอให้แบบสัญญาณทีวีที่คุณขนมปังขิงตรงเนี้ยปากกาขนมปังขิงดูอ่ะมันขาดหายไปอ่ะ
เนี่ยเหรอ ขาดยังไงอ่ะ มันก็ยัง
มันจะมีแบบจี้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 อ่ะ
จี้จี้อะไรจี้จี้
อ๋อจี้จี้อ่ะจี้จี้อ่ะ
อะไรคือจี้จี้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งรอให้มันซ่าซ่าเหมือนกับไม่มีสัญญาณอ่ะแล้วเราจะสามารถเข้าไปได้อ่ะต้องคลิกด้วยนะ เร็ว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 
นี่เราต้องกดคลิกไปเรื่อยๆเงี้ยเหรอของ
นี่ไงมาแล้วเฮ้ยเอาหลุดโถเอ้ย
ของพี่เอกยังไม่ได้ อ้าวได้แล้วอ่ะ
โถเอ้ย หลุดอ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว
โอ้โห
มันหลุดไปอะเมื่อกี้โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็รีบเดินหน้าทำไมยืนเฉยๆดิ
อุตส่าห์อุตส่าห์อุตส่าห์พยายามคลิกตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
เดี๋ยวก็มาแล้วพี่เอกเจอคุณปากกาอันนี้แล้วอ่ะ
ปากกาอะไร
ปากกาวอบแวบอ่ะ
ปากกาวอบแวบเหรอ
เนี่ยดูดิ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง คลิกคลิกคลิกมาแล้ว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  มาแล้วมาสักที รอนานแล้วเนี่ยมาแล้วโอ้ยโอ้ยกว่าจะเข้ามาได้
เนี่ย
นี่ไงเฮ้ยเจอแล้วเห็นเปล่า
เออ ปากกาวอบแวบ
เจอแล้วปากกาวอบแวบ
เออ
ทีนี้เราก็ไปตามหากันต่อเห็นเพื่อนบอกว่ามีอีกนะในบริเวณนี้มีอีกเยอะเลยอะ
พี่เอกว่าข้างบนเนี่ยมันยังไม่น่าจะหมดนะนะ
ข้างบนไหนหรอ
ข้างบนนั่นไงดูดิ
ข้างบนหนา
เนี่ยบนเนี้ย
บนหนาบนเนี้ยหรอ
เนี่ยพี่ฝน
เนี่ยหรอ
ถ้าเรามองดูจาก
เออนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เดี๋ยว
เห็นแล้ว
เอ้ย มันลงไปข้างใต้ทำไง อ๋อนี่ต้องขยับก่อน
ข้างบนมีรูรูอยู่เห็นเปล่า
รูรูเหรอ
อ๋อข้างบนมีรูรูอยู่ข้างบนนะเห็นเปล่า
ได้ได้ได้
เออเดี๋ยวต้องขึ้นไปเอาอ่ะ ต้องขึ้นไปเอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูสำรวจตรงนี้นิดนึงเฮ้ยพี่เอก
อะไรอีกอะ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวไหนอะ
เห็นเฉย
อะไรอีกอะ
ลองดูข้างล่างนี่ดิล่างล่างล่าง
ไหนอะ
ม้วนกลับลงมาดูข้างล่างนี่ไง
ม้วนแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย
เห็นเปล่าเนี่ยตรงที่พี่ฝนยืนเนี่ย เห็นยัง
อ๋อ เฮ้ยอะไรอะ
เห็นยังเฮ้ยโถ
นี่อะไรอะ
<laughs> หล่นมาเฉยเลยอะ
พี่ฝนนี่ ยู เอส บี เหรอ
ไม่รู้ดิมันคือปากกาอะไรอะ
เฮ้ย อะหล่นน่ะ
ได้เปล่า
ไม่ได้หล่น
ไม่ได้เออไม่ได้เหมือนกันเดี๋ยวเอาใหม่
ต้องแบบตรงมุมพอดีอะนะ
ใช่ใช่ต้องมุมพอดีเลย
เฮ้ย ไม่ได้อะ
หล่นมันหล่นไปข้างหน้า
ทำไงอะ เราต้องกระโดดมาอีกฝั่งนึงอะเหรอ
เดี๋ยวพี่ฝนจะลองกระโดดไปฝั่ง นี่ไงได้แล้ว
ได้ด้วยเหรอ ปะโท คือวิ่งแล้วก็กระโดดข้ามมาเลยเหรอ
ใช่กระโดดข้ามมาเลยไม่ทันได้วิ่งหรอกพี่เอกไม่ต้องวิ่งหรอกแค่กระโดดมาอย่าให้มันแบบโดนมุมแค่นั้นแหละ
โดดมาตรงเนี้ยนะ
ใช่กระโดดไปเลย
ฮึบฮึบอ้าวอ้าวได้เฉย
เออนั่นแหละได้แล้วเออนั่นแหละได้เฉย
อะไร <laughs> เอาง่ายๆแค่เนี้ย
เออได้เฉยเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้งั้น ไปปีน
เราจะต้องปีนขึ้นไปข้างบนน่ะ
อันนั้นเอาไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ยังมันมีอีกอันนึงอ่ะมันเป็นรูๆอ่ะ
เอารูรูไป
ใช่ใช่มันเป็นรูๆอ่ะต้องขึ้นมาทางนี้แหละ ฮึบ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงก่อน
เป็นรูรูเหรอ
ใช่มันเป็นรูๆอ่ะ
ก็ต้องลงไปตรงลูกอมอยู่ดีอ่ะ
ใช่ต้องลงมาทางลูกอมอ่ะ แล้วก็กระโดดวุบลงมาพี่เอกเฮ้ยเดี๋ยวก่อน
ฮะ
ก่อนลงไปทางลูกอมเดี๋ยวเดี๋ยวมาทางนี้ก่อน
ตรงนี้มีอะไรอ่ะ
นี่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 เพื่อนบอกเพื่อนบอกมา ทางนี้ทางนี้ทางนี้นี่โดดมาโดดมาโดดตามพี่ฝนมา
เฮ้ยเอ้ยหล่น
นี่ อยากให้หล่นดิมาเร็วมาทางนี้เร็ว
กระโดดทำไมอ่ะ
นี่ไงพี่ฝนเจอคุณปากกาอีกอันหนึ่งแล้ว
อะไรเนี่ย
นี่เห็นเปล่า มาได้เปล่า
เดี๋ยวต้องกระโดดใหม่มันหล่น
เดี๋ยวพี่ฝนไปเอากันนะ ฮึบ
มาแล้ว
มาแล้วย่ะ
กระโดดเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เข้ามาเลยจะเจอคุณปากกาสีแดงๆอยู่ฮึบ
ฮึบฮึบ อยู่ตรงไหนอ่ะ
นั่นแหละตรงมุมนั่นแหละเข้ามาเลย
เฮ้ย ไหน
นั่นแหละเห็นยัง
เนี่ยลูกกวาดไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละเข้ามาเลย
เอ้า โอ้โห
ระวังนะระวังนะ ฮึบพี่ฝนกลับมาที่เดิมละ
จะโดนไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จึ๊บ ได้แล้ว
ในนี้มีอีกเปล่า
Candy Maker
นี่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 ฝั่งนี้ฝั่งนี้ออกมาจากตรงนั้นนะ
ฝั่งไหนอีก ออกมาจากตรงนี้
ออกมายังโดดมานี่ฮึบ นี่เลย
ไปไหนเนี่ย
มาดิตามมาดิ
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
นี่ในนี้เจอแล้ว
อะไร
<laughs> คุณปากกาท็อปปิ้ง <laughs> เหมือนไอติมเลยอะ
เฮ้ย สามก้อน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปบนนั้น นั่นเห็นเปล่าข้างบนนั้นมันมีรูอยู่เห็นเปล่า เราต้องกระโดดขึ้นไป
รูไหนอีกอะ
เร็วเข้าแล้วตรงเนี้ยนะมันจะมีที่กดกดอันเนี้ยจำได้ป่ะเดี๋ยวจำไว้นะ มันมีสีเขียวแล้วใช่ป่ะ
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
เอาบอกก็บอกแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวตามมาตามมา
มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงรอด้วยโอ้หล่น
มาเร็วๆมาเร็วๆ
เดี๋ยวก่อนพี่เอกหล่น
เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปข้างบน แล้วก็กระโดดลงมาตรงตรงที่เป็นลูกอมอ่ะลูกอมสีชมพูอ่ะ
ไปไม่รอเลย
ลงมาเร็วฮึบ นี่
ฮึบ มาแล้ว
ใช่แล้วก็กระโดดไปตรงเชือกอันเนี้ย
อ๋อเนี่ยเหรอ
ไต่ขึ้นมา
ฮึบ ตืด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 ได้แล้ว
เอาไต่ไม่ได้อีก
อุ้ยพี่เอกเจอ
พี่ฝนไต่ไม่ขึ้นเอาใหม่
คาราเมล
ผิดทาง
maker
ได้แล้ว เห็นไหม เห็นเปล่าโอ้โห อยู่บริเวณแบบไอติมขนมหวานอะไรเงี้ยก็จะเป็นพวกปากกาที่เป็นแบบท็อปปิ้งคาราเมลช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้ป่ะ
เป็นของกินไง
เออได้แล้วได้แล้ว แล้วก็เนี่ยข้างหลังนะเมื่อวานพี่ฝนมาดูพี่เอกมาเร็ว
เฮ้ย อะไรพี่เอกหล่นติด
เมื่อวานพี่ฝนมาดูตรงเนี้ย
ทำไมพี่เอกออกไปได้อะ
ลงมาดิ
เฮ้ยโอ้โหเกือบไป
ลงมาตรงนี้ตรงนี้
อยู่ไหนเนี่ย
ข้างล่างแล้ว
เอาลงไปทำอะไรอะ
ลงมาเทินหน้า เห็นตรงนี้เปล่า
อ๋อก็นี่ไงที่พี่เอกบอกว่ามันมีมีทางไปอยู่เนี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ใช่มันมีสัญลักษณ์อยู่ที่มันเป็นสีอะสีเหมือนกันป่ะ
เขาบอกว่าห้ามรบกวนนะ
สีแดงสีเหลืองสีน้ำเงินสีเขียวเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนของพี่เอกสีน้ำเงินสีเหลืองสีแดงสีเขียว
อ้าวงั้นพี่ฝนจดดีกว่าเดี๋ยวจำไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สีอะไรมั่งไม่รู้แดง เหลือง น้ำเงินเขียว
ของพี่เอกน้ำเงินเหลืองแดงเขียว
แล้วมันจะมีปุ่มกดอะจำได้ป่ะของพี่ฝนนะถ้าเป็นสีแดงอะเขาจะอยู่ใน ในบ้านนี้
หรอแล้วพี่เอกสีน้ำเงินน่ะ
พี่เอกก็ต้องไปตามหาสีน้ำเงินไงนี่ไงกดปุ่มแล้วเรียบร้อยหนึ่งอันใช่
ปุ่มเนี้ยเหรอแล้วสีน้ำเงินมันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ต้องกดตามสีนะ
น้ำเงินมันอยู่ตรงไหน อันนี้สีเขียวเหรอ
ใช่ใช่
เอ้ยไม่ใช่สีเขียวพี่ฝน
ฮะ
พี่เอกไหลลงมาแล้วมาเจออะไรไม่รู้
อะไรหรอไหลมาเจอหนา
อะไรอ่ะลิลลี่ป๊อปเมเกอร์
แล้วสีเขียวอยู่ไหนเนี่ย
สีเขียวอยู่ตรงนู้นไงก็พาไปชี้จุดเอง
อ๋อเนี่ยเหรอ เนี่ยเหรอ
ในนี้มีเฉยเลย
แล้วเข้าไงกระโดดเข้าไปเลยเหรอ
เนี่ยกระโดดเข้ามาตรงเนี้ย
อ๋อเออนี่ไง เจอคุณปากกานี้ละเออโลลี่ป๊อป
น้ำเงินสีเหลือง
เออน่ารัก
สีเหลืองอยู่ไหน
สีเหลืองน่าจะอยู่ตรงเนี้ยไอ้ตรงที่มันเป็นน้ำพุอะ
น้ำพุไหนอ่ะ
น้ำพุอันนั้นไงที่เมื่อวานเราตามหาแล้วไม่มีคำใบ้อ่ะ
มันมีแต่ว่าเราอ่านไม่รู้เรื่อง นี่วิ่งวิ่งรอบหมดแล้วเนี่ย
สีเอานี่ไงสีเหลืองเจอแล้ว
อยู่ไหนเนี่ย
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ข้างหลังเนี่ย
โหต้องขึ้นมาข้างบนเลยเหรอ
ใช่สีเหลืองพี่ฝนกดแล้ว แล้วก็สีน้ำเงินตรงโลลี่ป๊อปฝั่งนู้นใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปไปไปกดก่อนแป๊บนึง ตรงใต้หลังคานี้ใช่ไหม
พี่เอกต้องกระโดดข้ามไปฝั่งนู้นใช่ป่ะ
หลังคา นี่น้ำเงินกดแล้วแล้วก็เขียว แล้วก็เขียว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 
แล้ว แล้วปุ่มสีเหลืองมันอยู่ตรงไหนเนี่ยพี่ฝน
เหลืองอยู่นี่ไง
นี่ไหนอะ
นี่ไง
อ้าวไปผิดฝั่ง
แล้วก็เขียวพี่ฝนจะไปกดปุ่มเขียวแล้ว
น้ำเงินเหลืองแดงเขียวเอ้ยมานั่งทำไมเนี่ย
เขียวกดปุ๊บกดได้ปะ กดไม่ถึง
ฮะเหลืองฮะเหลือง
เฮ้ยกดได้เฮ้ยเปิดแล้ว
นี่ไงสีเหลือง
ประตูเปิดแล้ว
ประตูพี่เอกยังไม่ได้เปิดอ่ะ
ประตูพี่ฝนเปิดแล้วเปิดแล้วเปิดแล้ว
ต้องกระโดดกลับไปทางนู้นสีแดงพี่ต้องเอาสีแดง
ต้องกลับไปข้างล่าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังไปกำลังไปกำลังไป กำลังไปแล้วจ้า ฮึบมาแล้ว
สีแดงอ่าแล้วก็สีเขียว
เฮ้ยประตูเปิดแล้วจริงด้วย
แล้วไปไงอ่ะ
เออนั่นแหละไปไง
ก็กระโดดเข้าไปดิ
กระโดดยังไงอะ กระโดดยังไงอะ
แล้วสีเขียวตรงนี้
เฮ้ยโอ้โหกระโดดไม่ผ่าน
ปืดปืดแล้วไงต่อ
ต้องกระโดดไปไง
กระโดดเหรอ
อืมต้องกระโดด เฮ้ยโอ้โหไม่ผ่านใช่ต้องกระโดดงี้แหละ
โดดไงโดดงั้นอ่ะ เออพี่เอกไม่มีทักษะในการกระโดดแบบนั้นนะพี่เอกทำแบบนี้ได้ไหม
ฮึบเอ้ยได้แล้วโอ้
ได้แล้วเหรอ
ได้เข้ามาได้แล้ว
จริงเหรอ
ฮึบเย่ได้แล้ว yummy marker โอ้ย
อ้าว
ปากกาอร่อย
พี่เอกเปิดประตูตรงนั้นแล้วอะแล้วพี่เอก
คุณปากกาอร่อย
พี่เอกกระโดดลงมาจากข้างบนมันไม่ยอมอ่ะมันให้เรามาใหม่อ่ะ
เอา ก็ใช่อะดิเขาห้ามโกงอะ
โกงตรงไหนอ่ะแค่ปล่อยตัว
ไม่ได้พี่เอก นี่เอาล่ะพี่ฝนได้แล้วนี่
แล้วพี่เอกกระโดดได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องลองดูอ่ะนี่ได้กี่อันแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
โห
แปดสิบเก้าอันแล้วอ่ะ
ได้เยอะอ่ะ
เออได้แปดสิบเก้าอันแล้วเร็วๆเข้า
แล้วพี่เอกกลับไปได้ไหมเนี่ย
ก็ต้องลองดูไง
โดดไงอ่ะ
โดดอย่างเงี้ยโดดอ้อมๆเอา
ฮึบอุ้ย
เออนั่นแหละโอ้ยทีเดียวได้เฉยเลยโอ้ยสุดยอด
เฮ้ยได้เฉย เอ้ยได้เฉยเลยเย
<laughs> โอ้ยโอ้ยหล่นโอเคหล่นลงมาเลยพี่เอก
้ หล่นลงมาแล้วไงอ่ะ
ใช่ไม่เป็นไรมันจะกลับมาที่เดิม
อ้าว
เออมันจะกลับมาที่เดิม
อะไร เอ้าคราวเนี้ยไปที่เดิมเลย
อ้าวแล้วไปทำไมอ่ะ
หล่น เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยทะลุเข้ามาในไหนไม่รู้ ได้ mint marker
ข้างบนอันสีชมพูอันเนี้ยเหรอ
ใช่แต่ไม่ต้องกระโดดเออเดินทะลุเข้ามาเลย
อันเนี้ยเหรอ เดินอ้าวนี่ไงเห็นแล้ว
เนี่ย
อะไรเหรอ
เนี่ยตรงที่พี่เอกยืนอยู่เนี่ย
มีอะไร
เดินทะลุเข้าไปได้
เดินทะลุก็ได้ไงอ้าวนี่ไงเออเออโหได้เฉย
ได้เฉยๆนั่นงั้นอ่ะ
เออได้เฉยๆซะงั้นเออง่ายดีอันนี้
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปที่เดิมวับกลับไปที่เดิมก่อนนะ
กลับไปที่ไหนอ่ะ
นี่ไงโรงงานอ่ะพี่ฝนยังไม่ได้เลยในโรงงานอ่ะ
หรอจะได้ไหมเนี่ยอยู่ไหนอ่ะ
อยู่นี่ไง
จะไปไหนเนี่ย
ไปอวกาศ
เอาไปอวกาศ อันนี้เราเอาไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ที่อวกาศมันยังมีอยู่อีกอันนึงอ่ะยังไม่ได้ไปเอา
อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยที่กระสวยอวกาศอ่ะเรายังไม่ได้ไปเอาเลยอีกอันนึงอ่ะ
กระสวยเหรอ
ใช่ที่กระสวยอวกาศอ่ะเพื่อนบอกมา
ใครบอกมาอีกแล้วเนี่ย
เพื่อนพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์น่ะเพื่อนแชทมาบอกเออใต้คอมเมนต์ก็บอกว่าพี่พี่พี่ลืมใต้กระสวยอวกาศอ่ะมันมีบันไดบันไดอ่ะมันลงไปได้
ฮะ ไหนบันไดอะไรลงไปได้
นี่ไงบันได
ไหนบันได
นี่แหละบันได
แอะแอะ
อ้าวเออได้เฉยเอาลงมาไหนเนี่ย
มันเป็นเลเซอร์อะ
มันเป็นเลเซอร์เหรอ
ใช่ใช่งั้นเราต้องโอ้ พอโดนแล้วมันกระเด้งกลับมา
อ๋อนี่ไง
ฮึบโอ้โหตาย
ต้องค่อยๆไป โอ้ยโดนอ่ะ
ต้องกระโดดมานี่เลยก็เดินมานี่ ก็กระโดดมานี่โอ้
โอ้ my god
พระเจ้าฮึบ ฮึบ
อ๋อนี่ไงเห็นแล้ว
ฮึบอ่า
เฮ้ยโดนอีกแล้ว
อะไรอ่ะมันโดนตรงไหนอ่ะโอ้โดนข้างบนด้วย
มันมีเลเซอร์ข้างบนด้วย
อันนี้ไม่มีนี่นาอันนี้โดดไปได้เลย
นี่ไงได้แล้ว โอเคได้แล้ว ได้แล้วจ้าคุณปากกา
เฮ้ยโดดไม่ได้อ่ะ
นี่ไง ได้แล้ว เอากลับไปยังไงอ่ะ
นี่ไงเขาบอกให้ใช้ชิปล็อกมันต้องต้องขึ้นข้างบนอ่ะต้องวาร์ปกลับแล้วแหละ
อ๋อต้องวาร์ปกลับขึ้นข้างบนเหรอ
วาร์ปกลับมาเลยอ่ะ
วาร์ปกลับไปเลยเหรอ
ใช่แล้ว
โห เอางี้ดีกว่ามันมีตรงอื่นอีกหรือเปล่าวะ
ก็น่าจะมีอีกเยอะแยะเลยนะ
อืมน่าจะมีเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่เห็นตรงทะเลทรายอ่ะมันเพิ่มอะไรขึ้นมาอีกเยอะแยะเลยอ่ะ
อืม ทะเลทรายเหรอ อ่ะไปไปทะเลทราย
เนี่ยดูดิ อันเนี้ยมันคืออะไรอ่ะ
ฮะ
เนี่ยแท่งๆอะไรเนี่ย
อะไร นี่คืออะไรบิ๊กบิ๊ก
<laughs> มีแอบไว้ข้างหลังด้วย
อะไรเหรอเอ้าคุณปากกาเหรอเฮ้ยเราเก็บไปแล้วอันเนี้ย
คือ เออ เอาไปตอนไหนเนี่ย
เราเก็บอันนี้ไปแล้ว
แล้วพวกนี้เราเก็บไปแล้วยังเนี่ยเนี่ย
เก็บไปยังยังไม่ได้เก็บ
เหรอ
เพราะว่ามันค่อนข้างยากมั้งเดี๋ยวเดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อย
ที่โดนตีหัวทิ่มอะเหรอ
นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอ้โหปั่นเข้ามาได้เฉย เฮ้ยได้โอ้โห
ไม่ไงเดีย
ก็ค่อยๆเดินไปไง
ฮึบอ่าอ่าอ่า เอ้ยทำไมยังโดน <laughs> หัวทิ่มเลยอ่ะ เราแบบเราวิ่งไปเลยทีเดียวได้ไหม
ไม่น่าจะได้นะไม่น่าจะรอด
อือหือ
เฮ้ยได้ได้ได้ปึ๊บโอ้อันนี้ก็เด่น โหฝั่งนี้ก็เด่นเลย
มีอะไรให้เราเกาะไปไหม
ทางนี้ขึ้นไปไม่ได้แฮะ
เฮ้ยโอ้โหทำไมโดนแรงแท้อ๋อมันยาวมันหนา
นี่ได้นี่ได้โหปั่นฟับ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 เลยอะ
มันหนามันหนา
ปึ๊บโหอันนี้ได้อันนี้ได้
เฮ้ยโอ้โหเต็มหน้าเลยอะทุกคน
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ก็เด่นเลยอะ <laughs> เอออันนั้นมันปั่นเร็วมากเลยอะต้องสุ่มไปว่ะ ต้องสุ่มเดินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย ฮึบโอ้ยโอ้ย
โอ้โห เต็มหน้าเลย ทำไมตรงนี้เราโดนกั้นอะไรไว้เนี่ยดูดิ
ก็กั้นทะเลทรายไม่ให้เรากระโดดไปไง
อ๋อเราโดดขึ้นข้างบนไม่ได้ ใจร้าย
เขาไม่ใจร้ายหรอกเขากลัวเราโกงเออโอ้ยทำไมคราวนี้ไปไม่ได้
อ่ะ อะไรเนี่ยบ่อน้ำอะไรเนี่ย เราโดดขึ้นตรงนี้ก็ไม่ได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องค่อยๆไป
เนี่ยเหรอ
อ่า
เนี่ยนะพี่ฝน
ฮะ ได้ไหมล่ะ
<laughs> โดนอะไรบล็อกไว้
เออโอ้
มีเหมือนแบบเป็นอะไรบล็อกเอาไว้อ่ะ อะไรบล็อกเอาไว้ก็ไม่รู้ข้างบนสีใสๆเนี่ยดูดิ
ได้เฉย
แล้วพี่เอกก็กระโดดเนี่ย
ฮึบ
เนี่ยมันโดนบล็อกอะมันไปไม่ได้
โหอันนี้ปั่นปั่นแบบปั่นเร็วมากเลยปั่นมึนงงมากฮึบอ้าโหยากอ่ะอันนี้ขึ้นยากเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งดิ
อะไรอะ
<laughs> อ้า
ทำไงดีอะเนี่ย
ฮึบ
นี่ลองใช้ชิปล็อกดูที่เผื่อช่วยได้
ฮึบ อ้า
เฮ้ยพี่เอกมาแล้ว โอ้ เดินพลาดเอง โห นิดเดียวเอง เอาใหม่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  ชิปล็อกน่าช่วยท่านได้
โหอันนี้ยากอันนี้ยาก
เฮ้ยเต็มหน้า เต็มหน้า
อันเนี้ยปั่นยังไงอ่ะมันปั่นแบบปั่นเร็วมากเลยอ่ะเฮ้อเฮ้อ
จังหวะ
<laughs> เอ้ยมันปั่นเร็วมากเลยพี่เอกโหมันยากค่อนข้างยากวันนี้ก่อนดีกว่าที่หอนาฬิกาเพื่อนคอมเมนต์มาบอกว่าพี่ฝนลืมที่หอนาฬิกา
เอ้ย ล้มอยู่ดีอ่ะ ไปไหนแล้วเนี่ย
ไปหอนาฬิกาแล้วมานี่เร็ว
โห นี่ก็รีบจัง
นี่ไงเห็นแล้วเห็นบันไดแล้วบันไดที่หอนาฬิกาเห็นเปล่า
แล้วไงต่อ
ต้องขึ้นไปไงเห็นเปล่าเพื่อนปีนขึ้นไปแล้ว
แล้วมันขึ้นมายังไง
ต้องหาทางขึ้นนี่ไงทางขึ้น
อันเนี้ยกระโดดขึ้นมาก็ได้แล้ว
ได้แล้วเหรอ
เออ แล้วขึ้นไปทำอะไรหอนาฬิกาไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็ไม่รู้เห็นเพื่อนบอกไปหอนาฬิกาหอนาฬิกา
เฮ้ย เฮ้ย พี่เอกโดนส่งมาแมปอื่น
เฮ้ยพี่ฝนก็ไปเหมือนกันนี่ไงเฮ้ยมันมาแมปอื่นได้ด้วยอ่ะ
ไปแมปอื่น แล้วมันคนละแมปกันเนี่ย
คนละแมปที่ไหนพี่เอกสัญลักษณ์อันเดียวกัน
คนละแมปอะพี่ฝนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
เออ
อ๋อเราไปกันคนละที่เหรออ๋อนี่ไงเจอแล้ว
อ้าว เออ เจอก่อนเลย
<laughs> โอ้ยน่ารักจังเลยได้แล้วอ่ะ
เจอเฉยเลย
เออได้เฉยคุณดอกไม้ใช่ไหม
เออ เป็นปากกาดอกไม้อะไป
เออเจอคุณปากกาดอกไม้
ไปคนละที่อะ
โอเคงั้นเดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยมาด้วยกันใหม่ดีกว่าดูท่าทางที่นี่น่าจะมีอีกเยอะเลยอ่ะ
เออ ก็เข้าใจนะว่า แล้วเราจะไปยังไงเนี่ย
เออเอองั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เดิมก็แล้วกัน
เจอ เจอกันได้ไงอะ
ก็ไม่รู้ดีกลับสู่มากลับมาสู่ปัจจุบันอ๋อมันเป็นไอ้นี่เวลา
อะไรเวลาเวลาอะไรอะ
ใช่มันเป็นเหมือนกับ time machine อะไรอย่างเงี้ย
Time Stone โอ้โห พี่เอกเห็นอีกอันหนึ่งแล้วแต่กลับไปก่อนก็ได้
ใช่เจอพี่เอกปะ ไม่เจอแล้วอ่ะ
จะไปเจอกันได้ไงไปคนละที่
เออสงสัย เราไปกันคนละที่แล้วอ่ะงั้นเดี๋ยวไว้คราวหน้าเราไปตามหากันในหอนาฬิกาก็แล้วกันนะ
เอา แล้วมันจะเจอกันไหมล่ะ
เอาไว้คราวหน้าไงวันนี้เดี๋ยวกลับไปกินข้าวก่อน
โอ้
<laughs> บ๊ายบาย
ไปแล้วจ้า